กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนช่วงสุดสัปดาห์นี้จนถึงวันที่ 19 เมษายนจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักในหลายภาคของประเทศนะครับขณะที่จังหวัดลำปางเมื่อวานนี้ก็เกิดพายุฤดูร้อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเร่งช่วยเหลือและสำรวจความเสียหายครับ ชาวบ้านนาโป่งหมู่ที่ 6 ตำบลนาโป่งอำเภอเถินจังหวัดลำปางสำรวจทรัพย์สินภายในบ้านนะครับหลังจากถูกพายุฤดูร้อนพัดหลังคาบ้านปลิวหายไปนอกจากนี้ยังมีต้นไม้หักโค่นด้วย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางสาขาอำเภอเถินและทหารมณฑลทหารบกที่ 32 ค่ายสุรศักดิ์มนตรีเร่งสำรวจและซ่อมแซม เบื้องต้นพบพื้นที่เสียหายใน 2 อำเภอนะครับก็คือตำบลนาโป่งอำเภอเถินและตำบลผาปังอำเภอแม่พริกรวมกว่า 300 หลังครับ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมประเทศเวียดนามแล้วนะครับคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับคลื่นกระแสลมตะวันออกจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง และช่วงวันที่ 16-19 เมษายนจะมีลมพัดสอบพัดเข้าหากันของลมตะวันตกและลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ครับ